เฮือนเนี่ยครับชื่อว่าเฮือนไทลื้อก็ว่าเฮือนมอนตุดนะครับบ้านหลังนี้มาจากบ้านลวงเหนือนะครับอำเภอดอยสะเก็ดย้ายเมื่อประมาณสองสี่หกศูนย์เหมือนกันนะครับเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับพื้นที่อยู่ประมาณสิบสามคูณสิบแปดตารางเมตรโดยประมาณนะครับครับผมก็ชื่อกิตอนันต์ณเชียงใหม่นะครับชื่อเล่นชื่ออโนครับหรือช่างโนครับที่เพื่อนฮ้องกันโครงสร้างของบ้านประเภทนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่ยกสูงนะครับพื้นตรงรูปเนี่ยจะส่วนใหญ่จะทำเป็นชานชานแล้วเอาไว้ทำกิจกรรมของคนสมัยเก่านะครับฐานจะเป็นฐานปูนนะครับเสาเป็นเสาไม้ขนาดประมาณซาวซาวเซนแรกเริ่มเดิมทีเขาก็เข้ามาพอในตัวของบ้านดูจากแบบก่อนนะว่าเปิ้นปรับปรุงส่วนไหนเขาก็เข้ามาแล้วก็เขาก็เตรียมการโดยโดยสั่งไม้เข้ามาสั่งไม้ให้ได้ตามขนาดที่ใกล้เคียงของเดิมที่สุดนะครับพอพอได้ไม้มาเนี่ยเขาก็มาคัดคัดแยกว่าเขาจะเอาไม้ไปใช้ส่วนไหนกันพ้องนะครับไม้คานไม้ตงไม้ปืนทำในส่วนไหนเขาก็จะแยกไปกล่องไว้ส่วนหั่นเพื่อที่ได้หยิบจับได้ง่ายหน่อยนะครับไม้ที่เขาไปหามาก็มีหลายที่บ้านที่นะครับลำลำปางก็มีมีหลายที่โดยที่เลือกใช้ไม้เนื้อแข็งบ้านหลังนี้มีการปรับปรุงในส่วนของตึ้งหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ส่วนของหลังคานะครับในส่วนของหน้าบ้านก็จะมีการปรับปรุงเสาใหม่ที่มันผุผุไปแล้วนะครับโดยการเปลี่ยนเสาใหม่เลยแล้วก็ทำต่อหม้อขึ้นมาใหม่ใส่หูกระต่ายเข้าไปชานก็คือจะมีการซ่อมโดยการเตคานออกนะครับใส่คานใหม่เข้าไปโดยใช้ไม้เนื้อแข็งนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับขนาดโดยประมาณก็ซาวเซนนะครับหนาประมาณห้าเซนแล้วก็จะมีการวางตงแล้วก็วางปืนแล้วก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของหลังคาก็คือรื้อหลังคาเก่าในส่วนที่ชำรุดเสียหายออกนะครับแล้วก็ใส่หลังคาแป้นเกตใหม่ในในส่วนของเฮือนหลังนี้นะครับการเปลี่ยนหลังคาเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนเฉพาะบางส่วนปัญหาก็คือว่าเราจะแย่งใดก็ได้ให้ของเก่ากับของใหม่ให้มันกลืนกันที่สุดเราก็ทำการรื้อนะครับหลังคาเก่าออกในส่วนที่เราจะแก้ไขปรับปรุงนะครับเซตเขาก็เอาหลังคาแป้นเกตใหม่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นไม้ซักครับเป็นเป็นไม้ซักเป็นไม้เนื้อแข็งเขาเนี่ยแล้วก็ขนาดอยู่ประมาณสี่สิบห้าเซน นะครับความยาวนะครับแล้วก็ความกว้างมันอยู่ที่ สี่ถึงหก นิ้วนะครับขึ้นไปเปลี่ยน โดยการเปลี่ยนเขาก็จะจะวางเป็นแถวเนาะแล้วก็มียางนะครับ ยางรองกันน้ำหัวซึมเข้ามาแล้วก็ ทำเป็นชั้นเป็นชั้นไปครับ นะครับโดยล้อกับของเดิม ซึ่งปัจจุบันพอเปลี่ยนไปแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงกับของเก่า ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาส่วนของตรงลุ่มครับตรงลุ่มก็คือเขาจะเปลี่ยนเสาเนาะก็ลักษณะการเปลี่ยนเสาก็คือว่าเขาจะทำการกำยันแล้วก็เปลี่ยนทีละต้นสองต้นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขบวนขบวนการในการ ตั้งเสานะครับก็คือหนึ่งเขาเขารื้อเสาเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการทุบรื้อส่วนของต่อหม้อ นะครับแล้วก็เล็กหูกระต่ายบางส่วนที่มันชำรุดออกไปนะครับส่วนการการตั้งเสาใหม่นั่น นั่นหมายถึงว่าเขาต้องมาวัดความสูงของของตัวเฮือนนะครับเนื่องจากว่าตัวบ้านอ่ะมันเป็นบ้านเก่าอ่ะเนาะแล้วก็เสาที่เขาจะไปตั้งเนี่ยเขาก็ต้องวัดแล้วก็บากบากเพื่อที่เอาคานวางนะครับคือได้เพื่อที่จะฮับแล้วก็ ต้องเช็คระดับ เพื่อที่จะฮับปืนให้ได้นะครับปืนมันควรจะได้ระดับเดียวกัน ครับงานงานปรับปรุงเนี่ยมันเหมือนงานแต่งใหม่ ทีนี้เขาก็ต้อง บากเป็นหูนะครับเขาจะใช้ซิวนะครับ ใช้ซิวแล้วก็ค้อนนะครับต่อเข้าไปเพื่อที่จะได้ขนาดตามตัวคานของบ้านนะครับ เพื่อที่จะเอาเสาต่อเข้าไปกับตัวตัวคานให้ได้นะครับขบวนการในการเอ่อ เจาะไม้เพื่อที่จะวางคานเนี่ยนะครับช่างจะต้องมีความชำนาญและประสบการณ์ พอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าไม้เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้เหมือนงานเล็กนะครับพอพอเสียแล้วเสร็จเสียเลยเพราะนั้นต้องทำงานวัดแล้วก็ต้องเป๊ะขนาดนะครับแล้วก็ทำทีเดียวจบ เสร็จแล้วก็ เออเขาก็ ทำการยืดหูกระต่าย ยืดเข้ากับไม้โดยร้อยน็อต ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ พอกเป็นต่อหม้อขึ้นมา ทำเป็นต่อหม้อทำฐานมันนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาเขาก็ฉาบแต่ง ให้มันเรียบร้อยครับ พร้อมทับสีย้อมไม้ภายหลังครับ ตัวคานเนี่ยครับก็บัดเดียวเนี่ยเขาใช้คานขนาดหน้ากว้างซาวเซนนะครับซาวเซนความหนาก็อยู่ประมาณห้าเซน นะครับ วางคานเซต ซื้อเข้าไปในห้องห้องที่เขาบากไว้นะครับของเสาเซตแล้วทีนี้เขาก็จะวางตรงละ วางตรงวางตรงโดยใช้ไม้เนื้อแข็ง นะครับเซตพอวางตรงเซตเนี่ยระยะห่างอยู่ประมาณ โดยประมาณสิบเซนโดยประมาณนะครับเซตแล้วก็วางปืนวางปืนเนี่ยเขาก็จะวางบนตรงหำกำนะครับ ซึ่ง ในส่วนของคานกับตรงเนี่ยเขาจะใช้ไม้ท่อนเดียวเลย นะครับท่อนเดียว ถ้าเกิดจะมีการตัดต่อก็จะไปตัดต่อในส่วนของของตัวเสานะครับซึ่งอยู่ตรงไหนพอมาเห็นนะครับ พอใส่เข้าไปเซตก็ต้องเช็คระดับละว่าพอวางคานเซต เขาจะวางตัวตรงละ ก่อนที่จะวางปืนเพราะนั้นทุกขั้นตอนจะต้องมีการตรวจสอบ ตลอดเวลาว่าระดับที่ ของไม้ที่เขาแปลงกับของของเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยระดับมันได้กันก่อนครับเพราะนั้นช่างก็ต้องมีความชำนาญมากๆครับ ส่วนปืนเนี่ย เราจะเลือกไม้เนื้อแข็งที่ขนาด เต้า ของเดิมให้นักที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการตัดต่อก็จะตัดต่อด้วยวิธีการใช้ เพื่อท้องปากฉลามตัดต่อเอานะครับ เป็นเป็นลักษณะการตัดตัดไม้เฉียงครับไม้เฉียงแล้วก็ทาบทาบใส่กันครับเอ่อเป็นลักษณะการเข้าเข้าไม้ในส่วนของงานก่อสร้างทั่วไปครับนะครับเอ่อเพื่อให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็ ผิวเรียบไปด้วยกัน ในในส่วนของการทำสีเขาก็ทำการเบื้องต้นเป็นการทาทาผิวผิวไม้นะครับเสร็จแล้วก็ตามซอกตามมุมเนี่ยเขาจะใช้วิธีการพ่นเนื่องจากว่าการพ่นเนี่ยมันจะเข้าไปถึงตัวตัวไม้ด้านในตัว เพราะนั้นมันจะเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยแล้วก็มันจะละเอียดปัจจุบันเนี่ยมันมันมันได้สองวิธีนะครับมีตึ้งทาตึ้งพ่นด้วยปัจจุบันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันดีขึ้นเราเลยใช้วิธีการพ่นเอาเพราะนั้นการพ่นเนี่ยมันมันจะละเอียดเข้าไปถึงเนื้อไม้เลยนะครับทุกซอกทุกมุมของไม้นะครับมันจะเปลืองน้อยเปลืองสีน้อยแต่มันได้งานที่ออกมาดีกว่าผิวจะออกมาเรียบกว่าแล้วก็คงทนกว่า ครับ ท้ายนี้อยากจะเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่สนใจ เฮือนสมัยเก่าที่บรรพบุรุษเราเคยอยู่นะครับ ว่าเปิ้นอยู่กันอย่างไรเปิ้นแปลงลักษณะบ้านเป็นอย่างไรนะครับ คือสำนักส่งเสริมเนี่ยก็ไปรวบรวมบ้านเก่าของของแต่ละยุคมาเพื่อให้เราได้มาศึกษาในการเป็นอยู่ของของคนสมัยเก่าก่อนนะครับแล้วก็มามาได้มาเรียนรู้ว่า งานสถาปัตย์สมัยเก่าเนี่ย เปิ้นเป็นอย่างไรเนาะ เพื่อให้ คนรุ่นใหม่ได้ศึกษา สืบทอดศิลปวัฒนธรรม ต่อไป